เพลงนี้มันติดหูจริง
ติดเพราะว่ารำคาญนะฟังบ่อย
ไม่ใช่ เพลงนี้มันติด
เฮ้ย วันนี้ไม่กินข้าวกับเด็กไม่มี เขากินกันแล้วเหรอ
ยัง
นี่ครับมีครับมีกับข้าว
มีแค่นี้เหรอ
ครูก้องไม่ทานข้าว
มีผัก
โอ้ยคุงมันไม่ได้มีแค่นี้หรอกถ้าคุณจะกินไง
มีพอเปล่า โอ้ยมีผักนี้ด้วยอ่ะ
โอ้ ยโอเค
นั่งนั่งนั่งน้องครู
ไปเร็วเร็วเร็วกิน
แต่ครูไม่อยู่กันเลยเหรอ
อุ้ย
อยากกินอ่ะ
ก้องกินก้องกินก่อนเลย
ไม่เป็นไรเด็กกินกันสี่คนไม่พอหรอก
ว้าอ๋อ
ไม่น่าจะพอ
ไม่พอ
อุ้ย
ตายละ ไข่ไหม
ก้อง กินผักไง
Put your hands up in the air. Put your hands up
ฮะ
in the air.
ไฟทำ
โล่งอ่ะวันนี้ยังไม่ได้อะไรเลยนะ โอ้ยเร็วเนาะอารมณ์ ควัน
Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Put your hands up in the air.
กินบ้านนี้กันกินกันไหม
ผู้กองนี่เปิดร้านขายของชำได้
ครูก้องผมอยากรู้ว่าเซเว่นแถวบ้านครูไม่มีหรอ
ไอ้เนี่ย
ผู้กอง
ก็เดียวไปละ
มัน
ของครูก้อยเองดีนะ
หมดอายุไหมเนี่ยแถวกลับบ้านไปเนี่ย
อะไรนะ
ครูกอง
เอ้ย
ทุกวัน
อะไร
อะไร
ทุกวันเต็มกระเป๋า
ก็ยังมีอยู่นี่
กินข้าวก่อน
ครูกองไงหมายถึงว่าครูกอง
ได้ปะหรือว่า
แล้วแต่
อ่ะงั้นกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอะ
เออกูก็จะหยิบอันเนี้ยแพลวไม่กินอันนี้ก็จะกินอันเนี้ยตอนนั่งรถไป
อะไรกันเนาะ
ถึงครูกอง
เงียบเงียบ
ครูกอง
เออลืมไม่อยากรู้ว่าเขาคุยอะไรกัน
เงียบตอนนั่งรถเหรอ
เอ้ยแล้วก็ไม่มีใครเตือนกันเลยอ่ะมันจะเดินออกกัน
ฮะอะไรเหรอ
ไอ้นี่อะไรอ่ะ
หมด
ถามว่าต้องขายของชำ
นี่อะไรวะ
นี่ดูมัน
ปักเหรอ
ขอทางหน่อย
เกม
เขาอยากกินปลาเฮียแกอ่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวเรากินข้าวต่อ
ก็แกะปลาไม่เป็นด้วยเรา
อะไรกันนะ
เอาไข่มากินไข่อ่ะมาเร็ว ไปแม็กไป
มีใครมาแกะให้ไหมนะ
เดินไปหยิบจานมาทีเดียวเลยไป ให้ฉันชอบ ใช้แรงงานเด็ก ใช้แรงงานเด็ก
คุณนี่ชอบตักปลาเหรอครับ
มา
โอ้โห
คนนี้ก็ไม่
คุณนิดน่ะ
รอเลยครับ
คุณนิดน่ะแกะปูเก่ง
นี่
ใครไปกินครูไปกิน
แน่นอน
เป็นลูกคุณนิดดีกว่า
กับครูนิด
คนตากเกี่ยวอะครับก็แกะปูเก่ง
เออเป็นลูกครูนิด
กินเลยกิน
แม่ผมก็แก่
เขาติด
เลย
เก่งปูอ่ะ
ทะเลไง
แต่แก่กินเองนะ
เฮ้ยเลิศอ่ะ
จะไม่กินหนังใช่ไหมเนี่ยนี่จานใครเนี่ย
กล้องกินครับแต่ผมแกะปลา
ฉันกินผัดดอกไม้กวาด
รถใครเนี่ย
อะไรวะจริง
ดอกไม้ เบนหยิบมาให้แล้วครับ
เขาเรียกว่าอะไรวะไม้กวาดดอกไม้
รถใครเนี่ย
ไม่กว่า
มันไม่มีช้อนแล้วอ่ะ
ไม่ใช่รถผม ดิโบ๊ทเอาเก้าอี้ไปแล้วโบ๊ทจะเอาอะไรอีกอ่ะ
ทำไมช้อนไม่มีอ่ะ
ขอช้อนได้นี่
คนเหลือน้อยช้อนหายอ่ะ
ตอนไม่มีครับ
ใค
แล้วก็มีจานอีกป่ะ
รกินช้อนอ่ะ
เดี๋ยวผม
ใครกินช้อน
ใครกินช้อนอ่ะ
โบ๊ทเอาช้อนผมไปก็ได้
อาจารย์ให้ครูไปเลย
ผมก็งงเหมือนกันว่าช้อน
เลิศเลิศ
ติดแล้วครับพอแล้วครับขอบคุณครับ
ป้าคนเนี้ยทำกับข้าวอร่อย
โคตรอร่อย
อร่อยมาก
กะทิเป็นกะทิ
จริง
ผมบอกมาทั้งสวนกะทิเป็น
อื่นได้ด้วยเหรอครับ
ที่เมื่อก่อนมีช้อนเยอะกว่านี้นะ
กะทิ เป็นกะทิเป็น
จัดมาคุณนิด
กะทิบางที่เป็นน้ำ
ขอบคุณครับ
อ๋อ
เยอะไปละ
นี่กะทิเป็นหัวกะทิใช่ปะ
อร่อยอ่ะ
บาปเขาให้
ปรับก่อน
ปรับเขาให้
กินไข่ดีกว่า
บาปเขาให้
เฮ้ย
โอ้ย
นับส่วนแบ่งไว้อยู่กี่คน
สมุนไพรอยู่เนี่ย
ไม่กินแค่นี้อ่ะ
เนี่ยจานใครไม่รู้หยิบแล้ว
ร้านนี้เขาไม่ให้มีช้อน เอ้ยเขาไม่ให้มีมีดใช่ปะ
เขาให้
ใช่ครับ
เขาไม่ให้มีมีดนะ
ถ้ามีก็
แทงกันตายไปแล้ว
ใช่
เอาไปไหนคุณก้อง
เบนบอกว่าอะไรนะเขา
กินดิ
กลับบ้านเหรอ
ที่แล้วถ้ามี
อะไรจะกินตรงนี้ได้ไหม
ใคร ใช้มีดกับเพื่อน
เวฟหน่อยดิ
เอ้ากินมังเหรอครับ
ไม่มานี่ไง
เออนี่ไงมันบอก
อ๋อไม่กินข้าวอ่ะ
ก็ไม่กินข้าวอยู่แล้ว
เธอจะไม่มีวันจะหายไป
ตัวเองเอาถ้วยไหน มาเร็ว
เฮ้ยช้อนอ่ะ
มาใครเอาตรงนี้
แล้วก็เวฟไข่ตุ๋นให้ด้วย
ช้อนหายอ่ะ
เอาเบนมา
ถ้วยหมดมั้งเนี่ย
จริงๆมันมีเยอะกว่านี้มากเลยครับ
เฮ้ย
ที่ว่าปวด
เออ
เราก็ล้างหมดแล้วนะช้อนอ่ะ
อ่ะครูถ้วย
ใช่มันหายไปไหนอะ
หมด
ไม่มันต้องมีดิ
ที่ว่าปวดท้อง
ไม่เป็นไร
อันนี้ก็ได้ครับนี่
เอาช้อนกินช้อนพลาสติกไปก็ได้
มี ไกลๆปะ
ของเบนกินช้อนพลาสติกก็ได้ไม่มี
อันนี้
พวกคันฉันก็ได้
ถือเกมให้หน่อย
เว็บยังไงอ่ะอันนี้ไม่
ตายแล้วตรง
จับ
ท้องใครจะกินเนี่ย
เคยเว็บ
แกะออกใส่แล้วก็เวฟ
กินไหม ใครกินท้องปลามั่ง
No ชอบข้างๆ
กิน
กูเว็บมั่วอีกแล้ว
ข้างๆเหรอเอานี้นะ
กินของปลาเอาครับ
พี่แม่เอาป่ะ
เอาพี่แม็กกินท้องปลาไปกินไปเลยยกให้
นี่มันของตีที
I'm sorry.
ไป
เอาก้างออกเองเด้อเพราะว่าตรงนี้มันจะหยิบก้างยากมันจะหยิบก้างง่ายไม่ใช่ก้างยาก
โดนฟ้องเลยนะครู
เส้นๆตรงนี้ออกเองนะ
ครับ
เอาถ้วย
แกะอย่างนี้เหรอครับแล้วเอาออกมาเหรอ
ตักเอง กล้องเอาถ้วยแกงกินด้วยกันไหมหรือไง
กินไป
ได้ครับ
กูก็แค่ไปทดสอบเราเฉย
เอาอีกป่ะอีกหน่อย ป่ะเอา
Come on baby come on baby ปลา
What's up
Come on come on
กินปลาด้วย
come on come on
ครับ
นี่ผัดตับนี้อย่างร้อยเลยนี่
ตับ
ก้อยเอา
ตับตับ
มา นี่เราชอบกินตรงไหนที่สุด
คนละตับไหม
เอาข้างๆนี้นะ
นี่ชอบก้างที่สุด
แหม
เนี่ย
อยากตับเหรอ
เนี่ยยกให้กองไป
อยากกินตับไหม
ใช่ก็หมายถึงปกติชอบกินข้างนอกกันเฮ้ยไอ้นี่มันเวฟกี่นาที
อยากอะไรวะ ชอบกินตับปะ จริงเหรออยู่นอกบ้านกินบ่อยไหม
อุ้ยอย่าเวฟ
อยู่ในบ้าน
นี่
เยอะนะ 20
กินบ่อยไหม
นี่
วิ
เอาแบบนี้ใช่ไหม
อร่อยที่สุดคือตรงนี้
กลางด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันระเบิด
ตับ กินตับเนี่ยตับเยอะๆตับ
ตบตบ
ตับไม่ใช่ตบ
อะไรอ่ะ
หนังมันเหนียวไอ้มันใช่
นี่กอง
อะไร
แกะก้างออกเองนะ
ขอบคุณค่ะ ได้คำอ่ะเดี๋ยวกูตับกับหนูอ่ะ
เบน
กูตักตับให้หนูเอง
Thank you thank you thank you เป็นจำจำ
เรากินตับกัน เนาะเราตับ เอาผัดเอานี่ไหม
เบนหยิบไข่ให้หน่อยดิ
ดูเป็นรู
Thank you เป็นจำจำ
เอาอะไรไข่ลวกไข่ลวกไม่ต้องไข่ด้วย
โอเค
อุ้ย
ออนเซ็น
เอาคุกโร่ง
โอเคขอบคุณครับ
หนียังมาตูมหาออนเซ็นละ
ไม่เบนไม่ต้องแล้วเจอแล้วได้แล้วเอากินแค่ฟองเดียวพอ
น้ำปลามีไหมอะ
ดีงามอ่ะ
ไป มา
แล้วไหนอ่ะไหนเอาไว้นี่เลยตานี่
ใช่ใช่
นี่นี่นี่ต้มไข่ไอ้นี่นี่
นี่ไงเป็นไม่แกะ
ก็อีกป่ะปา
นี่น่ากินอย่างแรงเลย
เอานี่ค่ะนี่อาจารย์นิด
ฮะ เราก็ยกครึ่งตัวนี่เองของเราคนเดียว
อุ้ยโอ้โหนี่ตามีแผนนี่หว่า
โอ้ย ไม่มีช้อนแล้วเหรอ
ไปนี่แค่นี้พอนะข้าว
เนี่ยช้อนนี้ได้
นิดแค่นี้นะข้าวพอ
ผู้กล้องเอาช้อนนี้นะครับเดี๋ยวผมใช้ช้อน
นี่เอานี่กินนี่
ฮะเดี๋ยวผมใช้อีกช้อนหนึ่งได้ครับ
ช้อนอะไรอ่ะ
ช้อนพลาสติกครับ
เอ้า
ปลาอร่อยมาก
ทำไม คนถึงน้อยเราช้อนหาย
ไม่รู้จริงๆมันมีนะครับอันนี้มันอยู่ดีช้อนมันก็หาย
ช้อนหา
ปลาอร่อย
อยู่ดีๆช้อนก็หาย
ขอช้อน
ผมว่าต้องมีพลังงานบางอย่าง
ไปละ
ต้องมีพลังงาน
ไปเลยลูกแทงกิ
ก็เป็นได้
พลังงาน
เฮ้ยพี่
ลืมหยิบมา
เอาอันนี้ไปเลยไปตรงนู้นเลยดีกว่าเนี่ยดีไหม
อ่ะไป นี่ เอา นี่ไงช้อนไม่มีเอา
ก้อย เอานี่ไปนู่นเลยดีกว่าเนี่ยปลาเนี่ยเอาไป
มาเอาปลามาไก่อีกเหลือไว้ทำไมเนี่ย
มาผมจะให้
นี่ไงเราไงเรายังไม่ได้ตักไก่
ช้อนกลางไม่มีหยิบทัพพีมาเป็น
โบยเร็วอ่ะ
ช้อนกลางโอ้ my god
แกล้งเหรอพี่โบ๊ท
โอ้ นี่
โอ้ยยกมาเลยดีกว่าไหม
นี่
กองนุ่น
ใส่ไข่
ถูกต้องครับ
เคย
ครับ
หมูไก่โคตรอร่อย
บอสเอาไข่
กินเคยไหม
ไข่อะไรนะ
ออนเซ็นครับ
อันนี้เป็นไข่มาดันนะ
ไม่ไข่ลวกหรือ
อ๋อ
ยางมะตูม
เอออร่อยแล้วอยู่นานแล้วอะไรเป็นมาดันนะ
ก้อยเอาไข่เหรอครับ
ยางมะตูม
ก้อยห่างหายจากการกินไข่ เอ้าก็กินยังไม่ได้เห็นเลยไม่เห็นอาทิตย์แล้วพี่ไข่ หนูพูดตรงไหนอะ
อ๋อแม่
ใช่ไหมพี่ก้อยไม่ได้กินไข่เลยใช่ไหม
ใช่
เออ ไข่ไม่กิน
คุณโรดยืน
แล้วเหรอครับแกคุณว่าปวดท้อง
อ๋อต้องเหรอ
ตรงที่ตอนสอนแม็กอยู่ปวดท้อง
ปวดท้อง
ปวดท้องแบบกิ๊บขึ้นมาเลย
มันปวดประจำเดือนอ่ะ
อย่าพูดเลย
บ้า
อ๋อไม่ใช่
หนังนี่
เหมือนตัวเองมีเลย
หนังนี่
มันรู้แล้ว
รู้เนี่ยมดลูกช้ำอยู่นี่
มากปลามันอร่อยขนาดนี้แป้งมันอร่อย
ช้ำเลย support ขมิบแบบว่าเจ็บมากเพลง
เขาเป็นเชฟอะไรทำไมเขา
support เลยเขามี
อร่อยมาก
งงไปหมดแล้ว
เอออะไรเหรอ
เด็กๆเดี๋ยวเล่นเกมกันดีกว่ากินเสร็จแล้วเดี๋ยวกินของหวานกัน กินน้ำกัน เห็นไหมน้ำมันรู้น้ำมันออกไป จะออกจากบ้านกันเฉยเลย หุ้ยแต่ละคนตอนแรกถ้าพี่นี่ไม่พูดก็ไม่รู้เหมือนกันลืมเดินไปเลยแต่ไอ้นี่ทักว่าไม่กิน
มีอะไรอ่ะ
เท่านั้นแหละ
ทุกคน ทุกคน เดี๋ยวเล่นเกมกันนะ
เล่นเกมกัน
ต้องมีอะไรแน่ครับ
ไม่มี ไม่อยากกินอะไรนอกบ้านบ้างเหรอคุณแอลมาให้กิน
ยา
อยากกินอะไรนอกบ้านบ้างเออ
เอางั้นก็ไม่ต้องกินอันนี้เด็
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่วันนี้แล้วสิแกก็
วันศุกร์สินะ อยากกินอะไรเดี๋ยวครูจะเตรียมเอามาให้กิน
คุณจะได้เตรียมมาให้กิน
เออพิซซ่า
เอามา request มาพิซซ่า
ชีส
พิซซ่าหน้าอะไร
เอาไว้เอ็น
หน้าเธอป่ะ
หน้าอะไรได้พี่ไม่มีหมู
พิซซ่าหน้าเธอเปล่าฮะแม็ก
พิซซ่าหน้าเธอ
พี่แม็กต้นไม้พี่เมย์ชื่อต้นอะไรนะ
Forget me not
มีสองต้นต้นแรกชื่อ
เบย
ต้นหนึ่งชื่ออีกต้นหนึ่งชื่อฟอย
อีกต้นหนึ่งชื่อ
ไม่คือ
หมายถึงว่าต้นชื่อต้นไม้อะพันธุ์อะไร
อ๋อ Forget Me Not ไง
อย่าเพ้อเจ้อมาก
นี่เห็นไหม
ไม่ก็ต้นนั้นเมย์เป็นคนตั้งตอนแรกครับ
เอ๊
ที่ Remember
Remember และอันที่สองอ่ะ
Remember ต้นที่สองต้น my name ต้นที่สามที่ต้นเฟรมรวมกัน remember my name
มันไม่เกิดมันเกิดไม่ทันไหม
เอาเหรอไม่ทัน
ไม่ทันป่ะ
Why I do
Remember
Don't remember
เอ้า อยากกินพิซซ่าอยากกินอะไร บอกมา
แล้วเดี๋ยวถ้าเล่นเกมแล้วชนะจะให้คนได้ถ้าคนชนะให้เลือก
ได้กินของที่ request มา
ที่ request อ่ะ
พิซซ่าขอบชีสล้วน
โอ้โห
พิซซ่าหอมชีส
เอา
เอาเรื่องมาคนละอย่างสิจะได้ไม่ซ้ำกัน
ใช่ไม่ต้องขอบชีสแล้วเรื่องมันคนละอย่างจะได้กินหลายอย่าง
จุ่ม
ฮะ
หมูจุ่มครับ
หมูจุ่ม
อาหาร
มายังไง
เจ้ากระทะมันยังไงเนี่ย
มีเป็นนี่ไงเอาเป็นหม้อมาแล้วก็เป็นผักไงแล้วก็มา เลิก
น่าจะได้
หมูจุ่มพิซซ่าขอบชีสหมู
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนหมูจุ่มเดี๋ยวก่อน
กูเล่นเกมอะไรแบบนี้มาเร็วชนะตลอดเลยบอก
มันเดี๋ยวได้กินหมูจุ่มแน่
จะเป็นซูชิไหมล่ะ
เบนกินอะไร
เบนกินอะไรดี
เป็นกินเลยนะ
พูดใหม่เลย
เบนกินอะไรดี
อ๋อ
ได้ยินแล้วอย่า
ได้ยินว่าอะไรได้ยินว่าอะไร
เรียกว่าได้อะไรกินอะไรดี
ไม่ใช่
ได้ยินว่าอะไรวะ
โอ้โหนี่ไงเหรอนี่ว่าจะแบบฮะ
ไม่ใช่
จริงหรือเปล่า
พูดขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
ได้ยินว่าอะไรวะ
เบนกินริว
ริวคิดเองหรือเปล่า
เออมโนไง
มโน
อ่ะพิซซ่าขอบชีสหมูจุ่ม อ่ะบอกมา
อะไรดี
อยู่ที่เนี่ยกินแบบ
ไม่ออก
ผมอยากกินวิงแซ่บ
ของ
ฮะ
อยากกินวิงแซ่บอ่ะ
เออใช่
วิงแซ่บ
วิงแซ่บวิงแซ่บ
ของอันนี้โอเค
เมื่อวานคุณเต่าซื้อมาให้กิน
แต่ไม่มีวิงแซ่บ
ไม่ใช่วิงแซ่บแต่ซื้อแบบ อบอะไรเต็มมาเลย
ผมคิดออกว่า
อ่ะว่า
โรตีครับ
โอ้โหมาเร็ว
ง่ายไปไหม
โอเคกูบอกโอเค
จิ้มแกงเขียวหวานเหรอ
โรตีใช่ไหม
มีด้วยเหรอ
แกงมัสมั่นแกง
อ๋อโรตีแกงไก่โรตีแกงไก่เปล่า
โรตีแกงไก่
ใช่
ได้
พิซซ่าขอบชีสโรตี จิ้มแกงมัสมั่นหมูจุ่มอีกแล้วคนละเมนูไว้
ทั้งหมด4 เมนูนะถูกไหม ให้เลือกเอาใครชนะได้กินเมนูไหน
นั่งเอาอะไร อ้าวตกลงอะไรโรตีมัสมั่นเปลี่ยนหมูจุ่มไม่เอา
พี่จอจุ่มดิ
เมื่อกี้วิงอะไรนะเขาอะไร
ผมกินแบบของมีไหมเอากินเอา
เน่าอื่นเลย
นี่คือ อาหารหลักเหรอ
ย่างก็ไม่เคยมีเลยนะ
อะไรก็ได้
ถ้าหมูกระทะได้ไหม
ไม่คิดว่าจะเอาของหวานบ้างเหรอช็อกโกแลตหรืออะไรไงเอาของหนักๆทั้งนั้น
ไม่กินหนมเลยเนาะ
ขอปลาดิบซาชิมิพี่ ซูชิซาชิมิ
ปลาดิบเนี่ย
เ
ซูชิ
เอาพี่แม็กซ์คณะกัน
ซูชินะซูชิใช่ป่ะซูชิ
ครับซาชิมิผมไม่เคยกินนะกินปลาดิบไม่กิน
เอาแบบอร่อยอร่อยนะครับ เขาให้อร่อยกว่าไก่มื้อนี้นะ
ครบแล้วใช่ไหม
อร่อย
หมูจุ่มไม่เอาโรตีมัสมั่น
มีปลาอีกนะเข้าใจอีกป่ะปลา เด็กๆ
กินแล้วจะได้ฉลาดฉลาดแล้ว
เอา
จริงครับ
บอสบอสกินเยอะเลยบอสอ่ะ
ทำไมอะครับ
เอาใส่ในจาน
ไม่หมดเลยนะ
ไม่เดี๋ยวเอาให้พี่โบ๊ทไงนั่งอยู่นั่นแหละเดี๋ยวเก็บให้
ใช่ เขาตักเองเลยไหมเพราะว่าท่านช้อนมันไม่มีใหม่แล้วนะอันนี้ช้อนกินข้าว
เอางี้ครับครู
เลยหักไปเลยก็ได้
ว่า
เอามาเผื่อด้วย
เออ
นี่อ่ะ
ไก่ไม่หมดแล้วแน่เลย
เนี่ยเรียกว่าอะไรวะ
ยำมะม่วง
ยำมะม่วง
อ๋อยำมะม่วงชอบมากเลยอ่ะครูแต่มันหวานใช่ไหมครับหวาน
เปรี้ยวๆหวาน
เปรี้ยวๆแหมรู้งี้เอามันกุ้งมากินกับมะม่วงไอ้พวกนี้โอ้ยลืมเดี๋ยววันหลัง
ปลาโคตรอร่อย
กินบ้านดีกว่า
อ่ะ
เราเพิ่งกินเหรอมาเร็ว
กินตั้งนานแล้ว
หวานก็ไม่กินอ่ะ
มันไม่หวานขนาดนั้นนะ
มันหวานก็ไม่กินแล้วครับครู
ต้องกินกับไข่ต้มยำมะตูมเนี่ย
อร่อย
ใช่ไหม
ไข่อ่ะ
นี่มันใช่เนื้อเปล่าวะอร่อยมากเลยเนี่ย โรยไป
ไม่ใช่เนื้อมันคือหนังอะ
มีอันนี้ก็อยู่ได้แล้ว
ใช่ใช่ครับ
ในเนี้ยอยู่ได้
ไม่มีมะตูมหมด
เหลือแต่ไข่มาดัน
ครูมันมีออนเซ็นอยู่ไง
หมดแล้ว
เหรอ
คืออะไรอ่ะ
ออนเซ็นก็เป็นไข่มะตูม
จริงเหรอ
แต่มะตูมมันจะแข็งเอ๊ะไข่ออนเซ็นมันจะแข็งกว่า
ไข่ออนเซ็นจะอร่อยกว่า
แล้ว เกมมันเป็นยังไงต่อ
อ้าว
แป๊บนึง
ไม่รู้นะ
ถ้ากินให้เสร็จ
เออนางเพิ่งมาก็ไม่รู้
เรื่องอะไรกัน
ปลาอร่อยอ่ะ
มาก
นี่คือ แม่แกทอดเองเหรอ
แม่ครัวเขาเป็นอะไรไม่รู้เขาทำอร่อยทุกอย่าง
รสนะ
พี่แม่ไม่กินไก่เหรอ
ลืม
แหมแหมแหม
ของดีเก็บไว้กินที่หลัง
นั่นแหละ
นั่นแหละจะโดนใช่
โดนเลยโดนเลย
มันดำอ่ะ
โดนขโมยลูกชิ้นนี่โมโหเลย
หวาง
มันหอมไปมือ
เอาตะเกียบพาดไว้เอาลูกชิ้นวาง หนักกว่านั้นอีกเอาตะเกียบพาดไว้เอาลูกชิ้นวางแล้วก็กิน
ทานเลย
แล้วคนก็คีบลูก
โชว์เป็นไงพี่ก้อยโชว์
คิดถึงแอนนา แอนนาชาลีกับข้าวอร่อย โอเคครับ โอ้ ไข่เลิศ
อะไรวะเนี่ยโคตรอร่อยเลย
ปลาทอด
ปลาสำลี
ใช่
ปลาสำลีชุบแป้งทอดใช่ไหม
ใช่
สาม
ตัวเบลอเลยนะ
ไม่
ไม่ใช่ปลากระพง
พูดได้
สำลี
มันว่าอะไรนะ
ไม่มีทางไม่มี
วันเสาร์คุณนิดมาวอร์มให้เปล่าวะ
เสาร์
วันเสาร์อยู่ที่นู่นไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
น่าจะได้มั้งเพราะว่าคุณโรจจะให้เอาเป็นไปตั้งเก่าอีก
เย่วอร์มด้วย
เออไปวอร์มที่นู่นนี่ เขาเวทีที่นู่นไม่รู้พลังต้องใช้เท่าไหร่
เดี๋ยวก็รู้
แล้วก็รู้
มันจะซ้อมวันศุกร์ปะ
พลังผมล้นเสมอเลยครับ หมายถึงตลอดเลยหมายถึงพลังโน้ต
พลังโน้ตเกิน
หมูชีสกรอบมาก
เนาะ ไอ้เบนเต้นได้ยัง
เต้นได้ตลอด
สไตล์คอนใครมาครับ
เต้นได้
ใจไอคอน
พี่เบิร์ดปะ
สไตล์คอน
พี่เบิร์ดมา
พี่เบิร์ดธงชัย
พี่เบิร์ดก็ดูทุกวันนะ
ดูทุกวัน
เขามาไหมฮะวันนี้
เนี่ยวันเนี้ย
พี่เบิร์ดดูทุกวันดูทุกซีซั่น
มาวันนี้แน่
วันนี้มาไหมอ่ะ เงียบไปหมดเลย แสดงว่า มา
I don't know
อันไหน คงเงียบกัน
อยากให้เข้ามาเหรอ
บอกเลยนี่
บอกเลย
พี่เบิร์ดอยากให้มานะครับ อยากเจอพี่เบิร์ด
คุณบอสเมื่อไหร่จะมา
กรุงเทพป่ะไม่รู้
จะหมดซีซั่นแล้ว
นั่นแหละ
ผม อยากเจอ
พี่เบิร์ดโทรมา
กล่องค่ะ
ตัวอย่าง
กล่องกิน
ก็ยังดี
อะไรอะก็
กล้องทำ
พูดถึงเราอะ
หมูนี่ตาย
เลยอะ
มโนอีกแล้ว
หมูดิ้น
หมูดิ้น
ระวังกั้งนะ ระวังกั้ง
โอ้ยอร่อยจังเนี่ยปลาอะไรเนี่ย
โกโก้ครันช์อร่อยมาก
ปลาสำลีชุบแป้งทอด
ปลากระพง
ปลาสำลีไง
สาม
ปลากระพง
ปลากระพงปลาสำ
แกไม่ฟัง
เอ้าเหรอ
เออป้า
เอ้าปลากระพงเหรอ
ป้า
ปลากระพงเลย
แกะให้หน่อยดิ แกะให้หน่อยได้ไหม
พูดดีๆได้ไหม
แกะให้หน่อยครับ
เออให้มาแกะให้หน่อย
ได้ยิน
มันเป็นพลาสติก
ได้ยินปะ
พูดเฉพาะหน่อย
พูดเพราะๆแอนจะไม่ที่รักอะไรอย่างเงี้ย ที่รักแกหน่อยนะเอามาเอามา
พูดเพราะแบบเฮ้ยริ้วแกะให้เพื่อนหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยริ้วแกะหน่อยได้ปะ
แกะให้เบนหน่อย
อะไรลูก แบง
เด้ เด้
ใช่
ยัง
เออ
ใครพูดอะไร
อะไรของมันใช่
มีเสียงในหัว
เธอได้ยินใครพูดหรอ มาเป็นแม็กอีกคนละผมได้ยินรู้สึก
แม็กได้ยินตลอดอ่ะ
ใช่
มีคนกระซิบตลอดเวลา
คืออันนั้น
วีคนี้มีใครกระซิบยังไหม
อะไร
ครับ
วีคนี้มีใครกระซิบยัง
ยังครับ
ใช่
อะไรอ่ะ
อะไรกัน
มันคือนั้น
ปล่อยมัน
ไม่บอกเลย
คนสองคน
ได้มันคืออันนั้น
ไอคอนเขา
ดี
ใช่
ดี
ต่อ
นี่แหละของ
ทำไม
ต่อ ถ้าเกิดว่า อยากกินของที่บอกไว้
เล่นเกมกัน
เล่นเกมกัน เพราะว่า
แต่ต้องสตาร์ทที่เดียวกันนะให้พร้อมกัน
เพราะพวกครู
อะไร
ก็อยากกินเหมือนกัน
แสดงว่าทีมงานสั่งมาใช่ไหม
ไม่
ไม่
พวกครูก็อยากกิน Slurpee แปล Slurpee ให้พวกครูกินคนละแก้ว
เอาสี่แก้ว
ใครทำได้สูงที่สุด นั่นแหละ
จริงเหรอครับ
จริง
โอ้ยอยากเล่นอ่ะ
เอาสูงที่สุดนะ
ได้
เราไปตั้งที่โต๊ะ
ต้องกดทิ้งไว้ก่อน
ใครทำได้สูงที่สุดเราไปตั้งตรงโต๊ะเคาน์เตอร์นั่นน่ะ
แล้วก็ไม่ได้กดนานแล้วเพื่อน
แล้วก็ตรงเคาน์เตอร์นั่นน่ะ
มีคนกดที่หลังก็ได้เปรียบเลยคนกดก่อนก็ละลาย
วัดไว้ก่อนก็ได้วัดไว้ก่อน
ไม่ดูไม่ดู
แก้วเดียวแต่ว่าสูงที่สุดใช่ไหมครับ
แก้วเดียว
โอ้เดี๋ยววัดเลย
เออวัดไว้เลย
วัดเลยวัดเลยวัดเลย
ปี้มันหมด
ไหนดูดิกี่นิ้ววัดเลยไหม
ไม่ใช่
วัดกันมาหมดแล้วครับครู
จริงเหรอวัดเลยอะ Slurpee นะ
ยังไม่ถึงนี่เลย Slurpee ที่กดออกมา อะไร
นี่นะ
โบ๊ทเดี๋ยวนอกบ้านถึงเจอกัน
โอเค
โบ๊ท
เนี่ยครูนะ
บ้านอยู่ใกล้ๆด้วย
ครูเอ๋เขาบอกเขาสอนพี่คิวอ่ะ
อะไรนะ
ครูเอ๋สอนพี่คิววงครัว
อ๋อใช่ใช่ใช่สูงดีอีกอะพี่
แล้วเดี๋ยววันเสาร์ครูมาหมดเลยนะครับครูไว้นะครับ หมายถึงว่ามาที่กลับมาที่บ้านนะครับ
อยากให้มาปะล่ะ
ล้นเหรอล้นเหรอ
ครูเอ๋ครูอะไร
แล้วตกใจมันลงมาหมด
ให้มาหมดอ่ะ
ครูเจครูเบิ้มอะไรเงี้ยครับ
ครู
ครูมาได้ไหมล่ะครับ
เบิ้ม
ก็ดูก่อน
วันศุกร์กับวันศุกร์มาไหมครับ
ก็ว่าอยู่ว่าไม่ว่า
วันศุกร์ครูใส่กางเกงวอร์มกันมาได้ไหมครับ
ผมพูดเล่นนะอยากให้
ว่า
พูดจริงๆนะ
อะไรพูดจริง
ของเก่งสบาย
ของจริงสบายๆมา
ทำไมแกจะทำเป็นเปียกเหรอ
ไม่มี
ทำไมต้องเป็นเกงสบาย
จะโดนฉันตกน้ำเหรอ
ให้ครูช่วย
ไม่นะ
กิจกรรมกิจกรรม
บอกมันสุกไหมพี่ก้อยมันสุกนะ
พี่โบ๊ทเอามาซ่อนไว้ใช่ไหม
อย่าไปทำเขาแรง
ไม่ต้องเอามาแค่ให้นะ
ของเราวันเสาร์เป็นของเขา
แล้วเราเล่นเฉย
แต่
คุณพระอิ่มเลยได้ปะก็เอาหุ่นมาก
ๆหมุน
เอาเร็ว พวกเรา
พี่โบ๊ทลงไปหมด
นะ เดี๋ยวไปเอา Slurpee มาใครสูงที่สุดแล้วก็เอาไปตั้งไว้ตรงนั้น
ไอเนี่ยหมดเร็วกว่า
สี่แก้วรู้เปล่า เร็ว
ใครก่อนเร็ว
เอาเลยเหรอ
เอาเลย แต่นับเวลาต้องนับเวลาต้องไปพร้อมกัน
แต่มีแค่สองหัวเลย
กินก่อนดิ
นกเหรอ
กดที่ละคน กินก่อนเลย ไม่กิน
ไม่ก็สลับเป็นไงสองคนแล้วก็เอามาประชันกัน
ช่วยกันกินก่อนมา
แล้วก็
ไม่ต้องช่วยแกก็กินไปสิ
ชิงแชมป์เหรอ
ชิงแชมป์
อ๋อโอเค
เออ
กูซื้อมาให้เมื่อวานสองห่อหมดแล้ว
ชอบกินเหรอ
ชอบกินอ่ะ
นม
เอายังครับ
ชอบมาก
เอายัง
ใครก่อนคู่ใครก่อน
อ๋อกดสีดำสีแดงนะครับ
ก็เดี๋ยวมันละลายไง ก็ทำเป็นชิงแชมป์ไง
ทำชิงแชมป์ไง
ใครกดเป็นเรากดไม่เป็น เอามาเร็วเรา
ก็ต้องกดเองผมไม่ต้องกดเอง
ถ้าสี่คน
ไปได้ปะ
ตอนนี้ได้แต่สีชมพูอ่ะ
ใช้จานได้เปล่า
เฮ้ย
ไอ้แก้ว
มันมีแต่สีแดงอะครับครู
แก้ว
สีดำพัง
ก็ได้ก็สีแดงก็สีแดง
สีดำพังอะ
สีแดงกด
ก็ทีละคน
งั้นผมไม่ขอเป็นคนสุดท้าย
มาแบบห้ามทำหกอะไรเงี้ย
ห้ามทำหกไง
ห้ามทำหกห้ามทะลักออกมา
ไม่แต่จริงๆแล้วก็
อะไรทะลัก
อะไรทะลักเออ
กองนี่ก็
กูกองไม่เท่าไหร่กูกล้องเนี่ยผมเปิดเรื่องตลอดเลย
กูกล้องตัวเสริม
มีใครไปตรวจสอบไหมเนี่ยคุณครูอ่ะ
กูก็นั่งหมบหมบ
เฮ้ยวิ่งมาด้วยวิ่งมาเร็วๆด้วยนะ
ไม่มีแก้วอ่ะ
เอาไปอยู่ตรงโต๊ะก็
เอาเหลือใบเดียวเหรอ
เหลือเต็มเลย ต้องกดทิ้งก่อนนะ เพราะมันไม่แข็ง
เยอะจริง